สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เรามาอัปเดตกล้วยเล็บมือนางของเรานะครับ ที่ปลูกทิ้งไว้นะครับ ว่าดูระยะเวลานะครับว่า เอ่อ แปด เดือนดังที่ทฤษฎี หลายๆท่านนะครับกูรูหลายๆท่านใน อินเทอร์เน็ตได้บอกไว้หรือเปล่านะครับ ว่า แปด เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มออกปลีแทงปลีออกมานะครับอันนี้ของเราเนี่ยก็เริ่มปลูกตั้งแต่ตอนต้นปีใหม่แล้วผมได้เคยทำคลิป ช่วง สี่ เดือนให้ดูแล้วรอบหนึ่ง อันนี้พอปลายเดือนสิงหาเนี่ยไอ้ตัวของ ไอ้ดูไอ้ตัวของกล้วยเล็บมือนางที่ผมปลูกไว้นะครับ มันก็ เริ่มเขาเรียกว่าแทงปลีออกมานะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้อัปเดตมาตอน มาถึงประมาณ กลางกลางเดือนกลางกลางเดือนกันยาและสิงหากันยานะครับ มันก็เลยกลายเป็น กล้วยที่ เริ่มโตพอสมควรพร้อมที่จะ ตัดปลีได้แล้วตัดปลีกล้วยได้แล้วนะครับ อันนี้เพราะว่า ผลมันเริ่มงอนขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ดูดูความสมบูรณ์ของเขานะครับ คือ แปด เดือนเนี่ยมันไม่ได้เป็นทุกต้นนะครับ เพราะว่าผม ปลูกเอาไว้เนี่ยก็หลายต้นอยู่นะครับ ก็มีต้นนี้ต้นเดียวที่เขาเรียกว่า ตรงตามกำหนดดังที่ครูรูท่านบอกนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกนะครับ เรื่องของการเจริญเติบโตที่ไม่พร้อมกัน การได้รับปุ๋ย การหาอาหารที่ไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณสามหน่อแล้วหน่อเล็กๆเนี่ยสังเกตว่าผมจะเฉือนเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้สามต้นนะครับ ก็คือต้นที่หนึ่งต้นนี้ต้นที่ออกออกเครืออยู่นี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ต้น ที่สองที่สามใกล้ๆกันนะครับ ให้เขาอยู่คู่กัน อันนั้นต้นใหญ่ๆเนี่ยจะมีอยู่สามต้น แล้วเดี๋ยวเราพอต้นนี้ ต้นนี้มันมันตัดปลีได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ค่อย ขยับไปนะครับ ขยับไป นะครับ อันนี้ก็คือต้นที่ เรานะครับ ต้นที่เราเนี่ย ดำเนินการ เริ่มจะ ตัดปีกล้วยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบกับอีกอีกอีกสองชนิดพันธุ์กล้วยนะครับ อันนี้อันนี้ก็อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่เนี่ยผมก็ปลูกเอาไว้พร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าไอ้กล้วยไข่เนี่ยมันดัน กล้วยไข่เนี่ยมันโตช้านะครับ มันโตช้า โตค่อนข้างช้าโอเคกล้วยไข่เนี่ยต้นมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต้นมาสักประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ต้นประมาณเมตรกว่าๆ ทีนี้ในส่วนของ ดูอีกอีกอีกสายอีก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 สามต้นนะครับ อีกต้นนี้จะเป็นกล้วย กล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองกล้วยหอมทองของเราก็ ผมปลูกเนี่ยใกล้ๆกัน เพราะว่าปลูกหลังจากนั้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะครับ ปลูกปลูกหลังจากนั้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง ต้นก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก แปดเดือนเหมือนกันแปดเดือนกว่า นะครับแปดเดือนกว่าสามต้นนี้จะปลูกพร้อมกันครับกล้วยหอมกล้วยหอมทอง งั้นเดี๋ยวเรามาดูผลสำเร็จแต่ว่าแปดเดือนเนี่ยกล้วยหอมทองเนี่ยยังไม่ ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาน่าจะประมาณ เกือบสิบเดือนหรือว่าสิบเอ็ดเดือนเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเริ่มแทงปีได้นะครับ แทงปีแล้วก็ เก็บออกมาของเขาเนี่ยก็จะประมาณปีนิดๆอาจจะเป็นสิบสามเดือนนะครับถ้าไม่ คือถ้าเราให้ปุ๋ยเขาสมบูรณ์เนี่ย ผมว่าสัก สิบเดือนเนี่ยเขาน่าจะแทงปีได้แล้วก็ทิ้งไว้อีกสักประมาณสองเดือนก็ประมาณปีหนึ่งพอดีนะครับ แต่คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับผมว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยของการให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็คุณภาพของดินที่ที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะครับกล้วยสามสายพันธุ์นะครับที่ปลูกพร้อมๆกันนะครับเรามาลองดูทฤษฎีดูนะครับว่า ทฤษฎีที่ว่า เราจะนับวัน นะครับสำหรับการ ให้กล้วยเขาออกผลผลิตให้เรา พร้อมที่จะตัดเนี่ย เราจะวางแผนกล้วยเนี่ยให้มันทันกับเทศกาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเทศกาลบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับเทศกาลบ้านเราที่เยอะหลังจากคริสต์มาสไปแล้วนะครับปลายปลายปลายปีก็จะมีคริสต์มาสใช่ไหมครับแล้วก็มีปีใหม่นะครับวันเด็กวันกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับทางพุทธศาสนาก็เยอะพอสมควรนะครับ นะครับก็ วางแผนกล้วยให้ดีๆครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันกินได้ทุกศาสนาอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ วางแผนกล้วยปลูกตามทฤษฎีที่เราที่เขากำหนดเอาไว้นะครับก็เป็น กล้วยเล็บมือนางก็จะประมาณ แปดเดือนนะครับ แปดเดือนออกปลีนะครับแล้วก็ ทิ้งไว้อีกสักครึ่งเดือนนะครับแล้วก็ค่อยตัด เอ่อค่อยตัดปลีนะครับแล้วก็นับวันไปอีกประมาณสักสองเดือน นะครับมันก็จะไอ้นี่ได้ส่วนกล้วยไข่เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะครับแต่ตามทฤษฎีบอกว่าประมาณสัก สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนเนี่ยก็ก็จะพร้อมแทงปีนะครับจะพร้อมแทงปีแล้วก็ทิ้งไว้อีกครึ่งเดือนแล้วก็ทิ้งไว้อีกสองเดือนนั้นก็จะเป็นประมาณปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆเช่นเดียวกับกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมนี่อาจจะระยะยาวมากกว่านิดนึงเนื่องจากว่ากล้วยหอมเป็นกล้วยที่ผลไม้เป็นเป็นลูกใหญ่นะครับผลใหญ่ฉะนั้นพอพอผลใหญ่ปุ๊บเนี่ยระยะเวลาในการที่จะ เอ่อออกออกปีไปแล้วนะครับ ออกเป็นผลไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นปีต้นๆประมาณปีสองเดือนนะครับ ประมาณสิบนะครับ ปีนึงสิบสอง สิบสาม ประมาณสิบสี่เดือนนะครับ ประมาณสิบสี่เดือนนะครับ ก็โอเคครับ ผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างด้วยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกล้วยสามชนิดให้ดูนะครับว่า เราเราปลูกไปแล้วเนี่ยจะได้ผลผลิตในช่วงของระยะเวลาเท่าไหร่เราจะได้วางแผนการปลูกกล้วยได้ถูกต้องครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ